สวัสดีคนดูและผู้ติดตามของช่องนี้ด้วยนะครับผม เฮ้เปิดตัวแปลกๆแฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา ทำโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งเลยนะ ที่ว่า ใหญ่ในช่องใหญ่ที่สุดในช่องที่ผมทำเลยก็ว่าได้ มันคือการ สร้างอาณาจักรนั่นเองนะ หรือก็คือการ สร้างบ้านหลายๆหลังเป็น EP นั่นแหละ ไม่ใช่แค่บ้านนะครับผมสร้างอาณาจักรเลย ใช่ และธีมในอาณาจักรของผมในครั้งนี้ก็คือการสร้างอาณาจักรเมืองยุคกลางนะ ทำไมเมืองยุคกลาง ก็คือผมไปดูอนิเมะเรื่องนึงมานะ ชื่ออะไรวะอ่านจำไม่ได้นะ แต่เป็นอนิเมะที่แบบ นั่นแหละอนิเมะยุคกลางแล้วผมชอบไง ถูกใจเลย พอถูกใจทำไง ก็อยากสร้างนี่ครับ อยากอยู่ในบรรยากาศเมืองแบบนั้นนะ ก็เลยมาทำโปรเจกต์นี้ซะเลยนะ ในการ สร้างเมืองสร้างบ้าน แต่ว่าใน EP แรกนี้นะ ผมจะสร้างบ้านหลังเดียวก่อน ใช่ ถือเป็นการเปิดประเด็น ถือเป็นการเปิดคลิป เปิดโปรเจกต์ เปิด ซีรีส์นี้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าบ้านหลังแรกที่ผมจะสร้างนั้นเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นผมต้องเลือกบล็อกก่อนนะ บล็อกที่เหมาะกับยุคกลาง ผมคิดว่าเป็นพวก เป็นไม้ spruce ไม้ dark oak กับไม้โอ๊กอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีความอิฐๆหน่อยใช่ไหม เป็นหินหินหน่อย ก็มีนี่กันด้วยแล้วกัน มีหิน มีนี่แล้วกัน stone bricks ผมคิดว่าอาจจะได้ใช้ประมาณนี้นะ กับบ้านหลังแรกก็ไม่ค่อยใหญ่มากหรอก โอเค แต่ว่าผม ไม่ได้มาสร้างให้ดูเป็นบล็อกๆหรอก มันน่าเบื่อ เราก็จะมาทำ replay ให้ทุกคนดูนั่นเอง หรือว่าเป็นการ time lapse จะเป็นยังไงก็ ไปรับชมกันเลยครับ let's go โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับ บ้านหลังแรกของเรานะ เป็นบ้านเริ่มต้นที่แบบ มันก็ไม่ได้สวยมากหรอกครับผมแต่ว่า ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี ผมไม่ได้ตกแต่งข้างในเลยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆหอคอยอะไรสักอย่างนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวบ้าน ซึ่งผมสร้างสเกลแปลกๆไปหน่อย ทุกคนคิดว่าไงครับ คิดว่ามันสวยหรือไม่สวยนะ อันนี้ผมด้นสดเลยนะ ก็เลยออกมามั่วๆหน่อยเว้ย มันก็จะออกมามั่วเลยนะ เพราะผมไม่ได้วางแผนอะไรเลย คือผมรีบสร้างด้วย เพราะว่าดึกแล้ว เป็นยังไงบ้างครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคอนเทนต์แนวนี้อยากให้ผมสร้างอะไรในแนวยุคกลางก็ บอกได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับผม ลืมคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย